เจนค่ะฉลอง birthday ไปค่ะสดๆร้อนๆเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเด็กลงค่ะ
ก็คือยืนยันว่า24
24เนาะเรา
ใช่ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ
แต่เพื่อนฉลองให้
จริงๆ ปีนี้เจนไม่ได้อยากทำอะไรเลยนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือนานาทำให้
แล้วเรา request อะไรไปบ้าง
อะไรนะคะ
เรา request อะไรไปบ้าง
ไม่ได้ request อะไรเลย คือปีนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นปีที่เจนยุ่งมาก คือพอเจนได้เข้ามาอยู่บริษัทมานาแล้ว แล้วก็มีเป็น co-CEO 2 บริษัท
อืม
แล้วก็ทำนู่นนั่นนี่ คือเจนรู้เลยว่าแบบวันหนึ่งเจนไม่มีเวลา แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเป็นของตัวเองเลยค่ะ
อืมแสดงว่าถือว่าวันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับเรา
เหมือนระเบิดลงตุ้ม
อืมอืม
เหมือนของขวัญหล่นตุ้มใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าดีแล้วก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
อืม
เหมือนเจนก็รับหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่จริงๆอะค่ะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าแบบวันนี้เจนอยู่ในวงการแล้วก็แบบคิดอะไรทำอะไรเราเป็นนางเอกหรือเป็นนักแสดง แต่วันนี้มันเหมือนกับเจนรับผิดชอบชีวิตคนอีกหลายคน
อืมทำไมเราคิดว่ามันต้องจริงจังมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็มีพรีเซนเตอร์ทำนู่นทำนี่มาโดยตลอด
ก็มันเหมือนพลังบางอย่างที่โม่งเขาเห็นว่าแบบเจนทำได้ เจนทำเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ชวนแล้วจริงๆโปรเจกต์เนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็คุยมาตั้งแต่กลางปีแล้ว แล้วก็พัฒนาจนเป็น product จนเป็นวันนี้ก็คือเป็น co-CEO จริงๆจังๆ
อืม
ทั้งหมดที่อยู่ในมานา
อืมแต่คนเลยถามว่าเราไปมูที่ไหนทำไมเราปังทุกรอบปังรอบด้าน
คือจะเกือบทุกผลิตภัณฑ์ที่เราได้
เขาไปมีส่วน
เข้ามาส่วนร่วมค่อนข้างเยอะอะครับ
เขาไม่สนใช่ไหม ก็จริงๆขอบคุณอะไรก็ได้ค่ะบนโลกใบนี้ <laughs> ที่ทำให้เจนมีวันนี้จริงๆไม่ว่าจะอะไรก็ตาม จริงๆก็ไม่ได้ยังไงอะมูเหรอ
ใช่มูเตลูหรือว่ามีขออะไรไหมหรือว่ายังไง
ไม่เจนแค่รู้สึกว่าเจนขอให้เจนได้ทำความดีอะเหมือนให้เจนได้ช่วยเหลือคนจริงๆอะไรเงี้ยเวลาเจนอธิษฐานมันเหมือนกับแบบอายุวัยเนี้ยมันเจนไม่ได้ต้องการอะไรแล้วนอกจากความสุขกับการได้ช่วยเหลือคนที่เรารักจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอะไรที่เจนช่วยได้เจนก็ช่วย
อืมมีอะไรบ้างไหนลองรีวิวสั้นๆว่าเราทำอะไรบ้างที่บอกว่าอยากช่วยเหลือคน
ถ้าเกิดมีใครแบบอยากจะปรึกษาหรืออยากจะให้เราทำอะไรเจนก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปฏิเสธใครไม่เป็นเจนก็จะแบบเอาเวลาของเราไปให้ไปคุยด้วยหรือว่าเอาเวลาของเราไปช่วยเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะอย่างวันนี้เจนเข้ามาในมานาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีแบบเอ้ยเจนทำอันนี้ต้องทำอย่างนี้เนี่ยแต่บางทีเจนทำเกินหรือว่าทำแบบ
เราก็มองในแง่
overload ทำมากเกินไปหรืออะไรมากเกินไปนี่คือในมากกว่าที่แบบเราคุยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะจะมีความรู้สึกว่าการที่เราได้เข้ามาบริหารหรือว่าทำงานในตำแหน่งหรือว่าหน้าที่อันนี้เนี่ยมันแค่หนึ่งไม่ได้อะค่ะ มันเหมือนกับเราต้องมีแบบ 1.2 1.3 1.4 แล้วเจนก็จะเป็นคนค่อนข้างละเอียด แล้วเจนจดว่าแบบนึกอะไรปั๊บเจนก็จะจดจดจดแล้วแบบตื่นมาตอนเช้าเจนก็ copy paste แล้วก็จะคุยกับเลขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าความรับผิดชอบมันเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับในการมาขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารแบบเต็มตัว
ความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นเจนรู้เลยว่าปีนี้เจนวันเกิดปีนี้เจนโตขึ้นเลยอะ
เหนื่อยด้วยโตด้วย
โหเหนื่อยจริงมันคือเหนื่อยกายนอนพักหายนะแต่เนี้ยเหมือนกับแบบเจนใช้สมองรันคิดตลอดเวลาว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเจนต้องทำอันนี้แล้วก็คอนเทนต์ต้องถ่าย
ครับ
งานคอนเทนต์ขาดไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อะไรที่มันทำให้เรากลับมาลุยรับงานทุกรูปแบบขนาดนี้
เจนไม่ได้ลืมรับงานนะ
เออ
เดี๋ยวหาว่าเจนไม่เล่นละคร
ไม่ออกจากวงการ
ไม่ได้ออก
เอายืนยันตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
ยังเล่นอยู่ยังเล่น
ก็คือถ้าคนจ้างก็เล่น
อุ้ยเล่นสิ
ร้อนเงินขึ้นมาทันที
จ้างอะไรเอาอะไรมารับหมด
เออ
เจนบอกแล้วอะไรมารับหมด
เออ
แต่ก็ทำอันนี้ควบคู่กันไปด้วย
ใช่ถ้ายังมีจิตวิญญาณอยู่บนโลกนี้
อ่า
<laughs> คือเจนสามารถทำได้หมดทุกอย่างภายในเวลาเดียวกันได้ถ้าเจน manage ดีๆค่ะ
ไม่งั้นกลับมาเรื่องวันเกิดก่อนหลายคนฮือฮากับชุดเราหลายคนถามว่าลืมใส่กางเกงออกมาหรือเปล่าหรือว่าคุณอากาศมันร้อนหรือว่ายังไง
พี่ตีอยากตอบเองแน่ๆเลย
<laughs> แต่มันแซ่บจริงนะพี่เจนแบบว่ามันดู
หรือว่าเราใส่ชุดไม่ครบ
มันกี่คอนเซปต์
ใช่
ไม่เขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์
อ่า
เขาบอกให้ใส่เสื้อสูทเราใส่เสื้อสูทแล้วไงไม่ผิดนี่
เออ
แล้วมันเป็นบ้านก็คือมีแค่เรา
อ่า แต่คนฮือฮากับชุดเราพอคนฮือฮาเรากลับไปซูมดูไหมว่า
ก็ซูม
เป็นยังไง
เอง
ใช่แต่มันเป็นชุดวันเกิดที่ไม่มีใครกล้าเหมือนเลยนะครับพี่เจน
แต่เช็คแล้วเนาะ
ชุดใส่ในวันเกิดค่ะ
ก็
เออใช่ไง
42 กะรัตเนาะ
อ้าวยอมรับแล้วเหรอ
เออ
24 กะรัตเนาะ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างกับคอมเมนต์ก็ถามว่าถ้าไม่ใช่หุ่นเจนนี่ใครๆก็ใส่ไม่ได้
ใครใส่ไม่ได้
ถ้าไม่อายุเท่านี้ไม่ทำ
เออ
เออ
<laughs> ถ้าเจนแบบ20กว่าเจนก็คงแบบยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังเขินแต่ว่านี่คืออยู่แต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขินอยู่ เออนอกจากชุดวันเกิดแล้วชุดที่ลงใน
สุวันเกิด
IG ที่เป็นคอนเซปต์ของเราอ่ะมันถ่ายเพื่ออะไร
ถ่ายเพื่ออะไรกัน
เออ
จริงๆเจนอยากจะเก็บภาพในทุกๆปีของเจนว่าเฮ้ย memory 41 เป็นยังไง 40 เป็นยังไง 42 เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับเก็บไว้เป็นโปรไฟล์เป็น memory ของเราว่าเฮ้ยวัยนี้เรา ผิว skin อย่างนี้นะหรือว่าหุ่นประมาณนี้นะ เราดูแลตัวเองแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยึด
เพราะพี่เจนคิดว่าคำจำกัดความของพี่เจนตอนนี้42ของเรามันแบบ ยังไงดีคะ
มันเป็นยังไงใช่ไหม เจนพูดเลยว่ามันเป็นแบบ มันเป็นก้าวใหญ่ ที่สุดของชีวิตเจนแล้วอะค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยว่าวันนี้มันเป็นก้าวใหญ่และก้าวสำคัญจริงๆที่ให้คำจำกัดความกับตัวเองนะคะว่าวันนี้เจน เหมือนเป็นผู้บริหารคนหนึ่งแล้ว
อืม
เจนมีหน้าที่รับผิดชอบคนในองค์กร อีกเป็นพันเป็นหมื่นคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจนทำวันนี้เจนไม่ได้มีความรู้สึกมาเล่นๆทุกสิ่งทุกอย่างคือเจนมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายมี มีความศรัทธาที่เรารู้สึกว่าวันนี้เราทำด้วยความรู้สึกที่ดีและ passion ในสิ่งที่เรารัก
แสดงว่าคุณเจนยืนยันว่าภาพเซตวันเกิดนั้นก็คือไม่มี retouch เลย
ของจริงใช่ไหมคะ
ของจริง
นี่ประเด็นตลอดเลยนะพี่ตีอะ
จริงๆมันหลายคนว่า
แล้วแบบซูมขยายแล้วขยายอีก
พี่ตีดูด้วยตาจริงสิ
ไม่ดูไม่ดู
เออ
จริงๆมันเป็น
<laughs>
ก็คือเป๊ะเป๊ะปัง
retouch เลยป่ะ
ไม่มันก็เป็นอย่างที่เห็นแหละค่ะ
เล่าบรรยากาศนิดนึงมันถ่ายแล้วมันเคอะเขินหรือว่ามันยังไงบ้าง
หรือเพื่อนคุณเพื่อนชินแล้ว
เพราะแต่ละชุดก็คือเหมือนแบบว่า เกินความเป็นตัวตนที่เราเคยรู้สึกว่าเจนนี่เป็นคนนี้แต่ว่าพอชุดมันรู้สึกว่ายิ่งกว่า
หมายความว่าวันเกิดอะเหรอคะ
หมายถึงว่าหลายคนมองว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมชุดที่ถ่ายลงอ่ะ
อ๋อที่ถ่ายลงใช่ป่ะ ก็จริงๆอ่ะเจนเป็นคนไม่ทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้เลยนะ เป็นคนแบบเงียบๆอยู่เงียบๆอะไรของเจนอ่ะแต่ว่าเหมือนกับทีมน้องอ่ะบิว
อืม
เหมือนเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าพี่เจน
ไม่ช้ำหรอ
พี่เจนทำเถอะ แบบแล้วเราก็แบบเหมือนไม่ได้มีทีมเดียวใจง่ายไงแบบ
ใจง่าย
อ่ะหน่อยเออ
รักน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามเขาแล้วว่าพี่อายุเยอะแล้วนะ
เออ
พี่ทำได้หรอเขาบอกพี่เจนแรงเงานะพี่เจน
เออเออ
มุนินนะเจนบอกแต่มุนินมุตามา10
ตัวแม่ตัวมัมมา
ปีที่แล้วนะคะ
เออ
แต่เพิ่งจบไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
ใช่มันกับบาริลัน
แล้วก็แบบพี่เจนทำได้อะไรเงี้ยพี่เบื่อยังเนี่ย
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ เขาจะ
ต้องเบื่อแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เบื่อ
หน้าพี่เขาไม่อยากฟังเจนแล้วอ่ะ
โอ้ย
เอาแต่
เขา
แก้วหายไปไหนอ่ะ
เขากำลังจินตนาการภาพตามพี่เจน
เออแต่คือบอกว่าแซ่บใช่ไหม
พี่ช่วยดูพี่ตากล้องเนี่ยเขาเบื่อเจนแล้วเนี่ย
อะไรมา ก็หนูอยากคุยกับพี่เจนอีกไงไม่ได้เจอ
ก็คือแบบแซ่บจริงอะไรจริงไม่มีใครล้มโค่นได้เลย
ไม่เลยไม่เลยเราไม่ได้แข่งกับใครเลยจริงๆคือเจนไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยเราแค่คิดว่าเราจะดูแลตัวเองเท่านั้นแหละค่ะ
เพราะเห็นว่าไปออกรายการบอกว่าการที่เราออกกำลังกายเพราะเราต้องการเด็กตลอดเวลา
ใช่ คือไม่ได้เด็กแบบไปแอ๊บแบ๊วหรืออะไรเงี้ยแต่เจนแค่รู้สึกว่าเจนต้องการเจนรักที่จะดูแลตัวเองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เจนเลือกนะวันเนี้ย เจนคือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะแบบการทำงานหรือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์คือมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าด้วยวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เราต้องดูแลตัวเองจริงๆจังๆ
ครับ
แม้แต่หนึ่งวันเจนก็ไม่อยากให้ปล่อยไปแบบไร้ค่าเหมือนตอนที่เราแบบเป็นวัยรุ่นแล้วแบบเอ้ยตื่นมาแล้วเราก็แบบปล่อยทิ้งไปหายใจลดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มันเหมือนกับเจนตื่นมาสิ่งแรกที่เจนทำก็คือทำงานเข้าประชุมตั้งแต่6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยเจนจะมาตอบงานหรือว่างานที่เราคิดได้เมื่อคืนเจนก็จะ copy paste แล้วก็มาส่งให้พี่ๆเขาว่าเจน เขียนอย่างนี้นะแล้วก็คิดอย่างนี้ก็เป็นข้อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเพราะเราต้องรักษา ฉายาของเราด้วยบอกว่าเจนนี่หน้าเด็กตลอดเวลาถ้าไม่แต่งหน้ามันเลยเป็น ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ มันเรื่องจริงไงก็เลยถามว่าตรงนี้มันเลยรู้สึกว่าค้ำคอเรารู้สึกว่าฉันต้องทำให้อ่อนเยาว์ตลอดเวลา
ไม่มันก็จริงๆมันก็อาจจะด้วย ต้องขอบคุณค่ะที่แบบใครก็ตามที่คิดแบบนี้คือเจนไม่เคยพูดว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นนะแต่แค่ว่าวันเนี้ยเหมือนอยากจะเป็น inspire อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครก็ได้ค่ะไม่ได้ให้กับทุกคนให้กับใครก็ได้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเจนพูดอะไรหรือว่าเจนคิดอะไรอันนี้แหละมันโดนใจ ที่เรารักตัวเองเจนและเจนก็เป็นแรงผลักดันให้กับทุกคนด้วยอะค่ะ
ครับ ครับพอเราทำอย่างเงี้ยแบบดูแลตัวเองคนเนี้ยคนก็ยังไม่พอใจกับหุ่นเราบอกว่ามันผอมเกินไปมันกลับมาอีกแล้วคนบอกว่าไม่ปลื้มหุ่นนี้ของพี่เจนนี่พี่เจนนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงก็ไม่พอใจสำหรับทุกคนเนาะ
เออกระเทยไม่มีความไม่พอใจ
ยากจุง
<laughs> เออพี่เห็น feedback ไหมครับเพราะว่าภาพอันนั้นแหละที่พี่ลงบางคนก็แบบ
อันล่าสุด
ไม่มันผอมไปอะไรอย่างเงี้ยคนไม่ปลื้มหุ่นอย่างเงี้ย
ก็คือบางที จริงเอาจริงๆนะเจนรู้ว่าเจนอยู่จุดตรงไหน แล้วเจนรู้ว่าวันนี้เจนทำอะไร
ครับ
เจนไม่ได้แบบเจนโตแล้วอะค่ะแล้วเจนก็รู้ว่าวันนี้มันคือเจนต้องทำอะไรบ้างแล้วก็รู้ตัวเองว่าเจนแข็งแรงดี
สุขภาพเราดี
ก็คือเท่านั้นเลย
ใช่ทั้งกายและใจค่ะ
อีกคนหนึ่งก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าแบบว่าเป็นแบบว่าสรีระก็แบบซี่โครงขึ้นไหนจะลาออกเลยแบบ
<laughs> เป็นคนมีอกไก่
เออ
มันเลยดูทำให้
มันแค่ไม่ได้มีหน้าอก แล้วก็มีอกไก่ไง
สะเทือนใจ
พอเป็นอกไก่มันก็เลยแบบมันก็เลยขึ้นง่ายเท่านั้นแหละค่ะไม่ได้มีอะไรเลยถ้าพี่
แต่เรื่องการออกกำลังกายก็ไม่ได้หักโหมอะไรอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ก็ทุกวันไม่ได้หักโหมปกติ
อืม
ทุกวันก็ไม่หักโหมแต่ปกติงงว่าคำเนี้ยทุกวันไม่หักโหมแต่ปกติ
แต่ก็คือแข็งแรงปกตินั่นแหละ
ใช่ แข็งแรงปกติไม่แต่ถ้าพี่ๆเห็นนะผอมหมอ
ก็เหมือน
เออเหมือนเด
ก็คือปกติขอิงเราแต่คนอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่ปกติ
ม
การออกกำลังกาย
ไม่คนอาจจะได้แบบอยากให้มีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ย
กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้
เออ
เพราะเรามีโปรเจกต์อะไร
เหมือนเรามีโปรเจกต์แล้วก็เหมือนมันมีสินค้าอะไรบางอย่างที่เจนก็ทดลองเองด้วยทำเองด้วยแล้วก็กำลังดูผลอยู่
ครับ
ว่ามัน work ขนาดไหน
อืม
แล้วมันก็ work จริงๆนะ
อ่าเดี๋ยวรอดูเนาะ
คือแบบ ขนาดเจนแบบออกกำลังกายอ่ะ
อืม
มันก็ work กับคนออกกำลังกายอ่ะแล้วคิดดูดิคนไม่ออกกำลังกายอ่ะ
ใช่
จริงๆอ่ะยาเนี้ยเอา จริงๆอันเนี้ย มัน work กับคนไม่ออกกำลังกาย
อ่า
เพราะว่าเหมือนกับแบบ
แล้วหนูจะได้กิน
มัน burn มันมี something ที่แบบว่าทำ
ฟัง
เหมือนสมมติพี่ๆนักข่าวอย่างเงี้ยวันหนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องออกก็ได้แบบเมาส์กันเล่นๆอะไรเงี้ย
เออ ไม่
แบบอ้าวจริงๆอย่างสมมติว่าแบบพี่ๆนักข่าววันหนึ่งอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่มีเวลาอะไรอย่างนี้
ไม่มีเวลากินข้าว
ออกมาไม่ใช่แม้กระทั่งเวลากินข้าวไม่มีเลยนึกออกป่ะเนี่ยนั่งเฉยๆยืนเฉยๆอ่ะมันเอาจริงไม่ได้ burn ขนาดนั้นนะแต่ถ้าอีตัวเนี้ย ยืนเฉยๆอ่ะเท่ากับการ burn 15 นาทีอ่ะ และอีตัวเนี้ยเจนทดลองมา6เดือนแล้วอ่ะ พอช่วงที่เจนงานเยอะๆอ่ะเจนอยากรู้ว่ามัน burn จริงไหมถ้ามันไม่แรงพอเจนก็เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะเจนมันได้อีกนิดนึงอ่ะยังไงก็ได้ขอให้อย.ผ่านแต่ขอให้ดันให้ขีดสุดอ่ะ แล้วมันเหมือนมันเป็นเทคโนโลยีเดียวที่แบบ คุณม่งเขาได้มา แล้วเป็นเทคโนโลยีที่แบบเด็ดอะ แล้วมันได้ผลกับแบบคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย และเจนเชื่อว่า พี่ๆที่ทำงานออฟฟิศอยากจะผอมโดยที่แบบฉันอยากนั่งพิมพ์คอมอยู่เฉยๆแล้วฉัน burn อะ จริงๆนะ
ตอบโจทย์มาก
ถูกต้องค่ะ
เออเหมือนพี่ๆนักข่าวเงี้ยฉันนั่งพิมพ์แบบข่าวอะ
หนูรอเลยค่ะ
กินกี่กล่อง
แต่ฉันอยาก burn อะ อันเนี้ย
ได้เลย
ดีแล้วกินเข้าไปกระวนกระวายเลยอะกินเข้าไปแบบ
เออ
มันแบบ ซูซาปาทังก้าปาทังกี้
เออ
<laughs> อะไรเงี้ย
เออ
เดี๋ยวพอออกแล้วขอแจกได้ป่ะ
ได้
มาเลยค่ะรอเลยนะ
มัน work จริงๆเพราะถ้าไม่เพราะเจนเป็นหนูเพราะเจนเป็นหนูทดลองเจนจำได้ทุกคน
รอเลยนะจำหน้าไว้เลยนะพี่ เออ
เพราะเจนเป็นหนูทดลองแล้วไงแล้วเจนรู้ว่าแบบเฮ้ยมัน
เจอสิ
work ชอบกินหมูกระทะป่ะ
โอ้โหที่สุดค่ะแต่พี่เจนไม่กินไง
สุด ใช่พี่เจไม่รู้จักคำว่าหมูกระทะไง
ให้กินก่อนหมูกระทะสองนะ
แก้วมึงฟังนะมึงฟัง
แล้วมัน
เขาบอกมึงไม่ได้บอกกู
เออ
แต่มึงชอบกินหมูกระทะกินก่อนหมูกระทะของ
ชอบป่ะชอบใช่ป่ะ
แก้วมึงฟังไว้
พี่เอ๋ยพี่เอ๋ย
ผอมก่อนไม่ได้ฟ้า
เจนทดลองมาแล้วตื่นมาตอนเช้านะ
อืม
ไปเลยเหรอ
อืม
หมดไส้หมดพุง
แล้วแสดง
หมด เมื่อกี้ออกมาเจนยังแบบพี่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอ10
อ๋อ
นาที
เออ
โอเค
อ่ะพี่เจนขอ
ไม่เจน
เจนอยากให้พี่กินว่ะ
ทิ้งท้ายนิดนึง ขอเข้าเรื่องนิดนึงเนาะพี่
อ่ะ
อ่าเหรอโอเค
เจนนะ <laughs> อย่างตอนวันเกิดเนาะแบบเพื่อนพ้องมาเต็มไปหมดเลยแต่ว่า
กลับมา
พี่อะเอาจริงมันเป็นอะไรที่มันน่าเป็นข่าวจริงเหรอ
คน
เออใช่ไหมเอาพี่เจนเหมือนจะรู้แล้วแหละว่าที่เราจะถามคืออันนั้นนะ
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าแรงเงาสามีอ่ะ
เออแบบว่าเพื่อนเพื่อนเต็มไปหมดเลยแต่ว่าแบบว่าไม่
เนี่ยพาดหัวรอเลยเนี่ย
ก็ไม่มีพี่เลี้ยงไหม
เห็นพี่ อ๋อ
อ่า
ให้โนล่านอนบ้านคนเดียว
เออ
แล้วคุณลูกก็ต้องนอนเร็วเขาต้องไปโรงเรียนตอนเช้า
อ่า แล้วคุณสามีก็นอนเร็วด้วย
ใช่เอาจริงๆนะพี่ถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้อยากจัดเลย
อืม
นานาถึงบอกเพื่อน ก็อายุเยอะแล้วมันก็ไม่ได้เกิดทุกวันเนอะใน1 ปี
อืม
มีซะหน่อยเหอะเดี๋ยวฉันทำให้
อืม
ก็แน่แหละค่ะนะชวนเพื่อนๆกินแค่กินข้าวไม่ได้แบบโอ้ไปเที่ยวกระฉูดกระฉาด
อืม อืมแต่พอคนจับตามองเราซีเรียส
แล้วแค่ว่าไม่ได้ซีเรียสเลยแต่แค่ว่าเจนกลัวคนรำคาญ
อืมอืม
คือแบบบางคนเขาก็ไม่ได้อยากรู้หรอก
อืม <laughs> ก็ยืนยันว่าคุณมิกก็ต้องเอาคุณโนร่านอน
นึกออกไหม ใช่ไม่ได้มีพี่เลี้ยงค่ะ
อ่าแล้วเรากลับบ้านไปก็คือทั้งคู่หลับไปแล้ว
หลับต้องหลับสิ
เออ
ไม่หลับไม่ได้นะตื่นเช้าไปโรงเรียน
เออจริง
เต็มที่เลยไหมครับวันนั้น <laughs> ไหนๆเพื่อนกันเออ
พยายามแล้ว พยายามมากสุดก็ได้เที่ยงคืน
ๆอืม
ชีวิตได้แค่นั้นจริงนะพยายามแบบเป็นวัยรุ่นซ่าแล้วค่ะด้วยอายุด้วยวัยมันไม่ได้อะ
อืม จริงๆคุณเจนอึดอัดไหมกับการที่คนจับตามอง
ตามอง
ไม่เลย
ทั้งๆที่เราก็เคลียร์ไปแล้ว
ก็ไม่นะจริงๆมันเป็นเรื่องปกติแหละที่คนอยากรู้ก็อันเนี้ยเข้าใจมากๆเข้าใจมากๆจริงๆแต่แค่รู้สึกว่า
อืมอืม
คนบางคนก็ไม่อยากรู้ไหม
อื
<laughs>
ม แต่คุณเจนก็คือไม่ยอมลงรูปทริปญี่ปุ่น
พี่เบื่อไหมล่ะ
ไม่เบื่อนี่พี่เพื่อนทุกคนเลย
เนี่ยพี่ตากล้องเนี่ยเขายังเบื่อเลย
ใครเบื่อ
เนี่ย
ไม่มีใครเบื่อค่ะ
โอเคเตะจบ
จริงๆแหละคนก็เลยมองว่าทำไมเราถึงเราไม่ลงแบบภาพน่ารักน่ารักที่อยู่ในมือถือเราอะ
ครอบครัวบ้าง
พี่
ที่ไปญี่ปุ่นมาน่ะ
อันนี้เป็นคำถามส่วนตัวพี่ตีละ
อ่ะแล้วเรามีจริงไหมล่ะ
มีเยอะมาก
แล้วทำไมเราถึงไม่กระจายความน่ารักออกมา
แชร์แชร์
เพราะเป็นคนไม่ใช่สไตล์ลง IG อย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
มาตั้งนานแล้วนะ
อ่า
เป็นคนแบบสไตล์แบบ ชอบลงรูปตัวเองงานมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยลงอะไรที่แบบบางทีไปเที่ยวทั้งทริปยังไม่ลงรูปอะไรเลยอ่ะจนนานาบอกเพื่อนเพื่อนนี่คือไปมาจริงๆป่ะ
อ่า อ่าอ่า
ขึ้นเครื่องจริงๆป่ะ
อ๋อแปลภาพกลับ
คือไปจริงๆใช่ไหม แล้วบางทีก็แบบอ่ะมีอารมณ์ก็ลงย้อนหลัง2 เดือนผ่านไปแล้วเพิ่งนึกเพิ่งจำความได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันเหมือนชีวิตเจนมันต้องมีอะไรทำเยอะมากกว่า Instagram อะค่ะ
อืม อืมเพราะหลายคนมองว่าก่อนหน้านี้เราก็ลงโนล่าโนล่าก็ให้ความร่วมมือดีมาก ทุก activity พ่อแม่เขาก็ทำได้หมด
น่ารัก
ก็ล่าสุดก็ลงเห็นไหมล่ะ
เออแต่แล้วแต่โอกาส
แต่ว่าหรือว่ายังไงพี่เจนต้องดูแบบให้เพื่อนสะกิดบอกสักนิดนึงเราถึงจะยอม
หรือว่าเพื่อนต้อง
เพื่อนจะแย่งมือถือไปลงเองแล้ว
ใจอ่อน
AirDrop ไปลงไป
เออ
เนี่ยบอกเนี่ยถามจริงๆเหอะโนล่าอวยพรวันเกิดว่านี่ไงฉันมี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 แต่ฉันก็อยากเก็บไว้คนเดียว
เออ
เขาอวยพรว่า
มามีขอให้มามีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะทวงด้วยทวง
อื ม
โนล่าลูกวันนี้วันเกิดมามีหนูอวยพรอะไรยัง ขอให้มาแล้วเขาเพิ่งตื่นไงเขาก็เบอร์เบอร์อย่างเงี้ยสลืมซื้อขอให้มามีมีความสุขมากๆนะคะ
แต่
นอนต่อ
ก็คือฉลองกันสามคนพ่อแม่ลูกไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันก็กินเค้กอะไรเรียบร้อยแล้ว
สามีก็อวยพรน่ารักเลย
เรียบร้อยแล้ว
สวยค่ะ
ค่ะ
อวยพรสวยตลอดเวลา
สวย
แค่นี้แหละค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณ
พี่เจนขอบคุณนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกก็พูดอย่างนี้แล้วนะ
ค่ะ
สามีชอบชมสวยค่ะ